ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็มีข่าวดีนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนเราชนะที่ไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับวันนี้มีข่าวดีนะครับรัฐบาลเนี่ยเขาได้มีการเพิ่มธนาคารที่สามารถจะลงทะเบียนมาตรการเราชนะสำหรับผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนเพิ่มเติมนะครับโดยในวันจันทร์ที่ 22 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปเนี่ยนะครับประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนสามารถนำบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดไปลงทะเบียนโครงการเราชนะได้ที่ธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินและธกส.ทุกสาขานะครับตรงนี้เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกของประชาชนลดความแออัดนะครับให้ประชาชนที่มีสิทธิ์เนี่ยสามารถเข้าร่วมโครงการเราชนะได้อย่างทั่วถึงนะครับแล้วก็มีข่าวดีเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าเขามีการขยายระยะเวลาในการลงทะเบียนในมาตรการเราชนะในกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับไปจนถึงวันที่ 5 มีนาคมนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับคุณผู้ชมไม่ต้องรีบไปตั้งแต่วันแรกๆนะครับเพราะว่ามีคนไปจำนวนมากวันนี้ท่านสามารถลงทะเบียนได้อย่างต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 5 มีนาคมนะครับ แล้วก็ใครที่ผ่านคุณสมบัตินะครับก็จะได้รับเงินทุกคนนะครับคุณผู้ชมท่านใดอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถโทรได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือผู้เข้าร่วมโครงการเราชนะโทร 02 111 1144 นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ